องค์กษัตริย์ให้มารับสมัครทหาร
อ๋อครับ
น้องชายสนใจไหม
ครับ
ได้มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็แถมได้เงินเดือนกินด้วยนะ
ทหารเหรอครับพี่ เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมเคยสนใจอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรเข้ามาเยอะผมก็เลยลืมคิดเรื่องทหารไปเลย
เฮ้ยไหนๆก็มาแล้ว
แต่ว่าไหนๆวันนี้ก็ได้มาเจอแล้วผมก็ถามพี่เลยแล้วกันว่าเป็นทหารเนี่ยมันเป็นยากหรือเปล่า
โอ้ยการที่เป็นทหารมันเป็นไม่ยากหรอกน้องชาย น้องอาจจะไม่รู้ว่าการที่จะเป็นทหารมันจะต้องผ่านยศอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้น อะไรเป็นอะไร ไม่พูดได้ไงเราก็ต้องเล่าให้เขาฟัง
ครับพี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่มันพูดไม่รู้เรื่องอันนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังโดยประวัติของพี่ย่อๆนะ
ครับพี่ครับ
ก่อนที่พี่จะมาเป็นทหารแล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตถึงทุกวันนี้เมื่อก่อนพี่ก็เดินเตะฝุ่นไปวันบัดน้องนี่แหละนะแต่พอดีว่าวันนั้นพี่เห็นว่ากองอำนวยการรับสมัครทหารก็เปิดพอดีพี่ก็เลยไปสมัครนี่พอพี่สมัครปั๊บนะพี่จึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพ
ท่านกำลังจะถูกดาบแทงเข้าสู่ หัวใจ เอาลงเย็นเลยไหมเวลามึงตายไม่ต้องไปรักษา ยอมจำนนมันแล้ววันนี้แน่แนว โดนฆ่า อย่าไปบอกมันนะว่ามึงชื่อมนตามันจะฆ่ามึงตาย
รับยาวเนอะ
มึงร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
แม่ครัวขอ
อะไร
ขออะไรใจขอใจเธอได้เบอร์โทรไง เมื่อมึงร้องเปลี่ยนเนื้ออะไรของมึงเนื้อเขาก็ดีอยู่แล้วมาร้องเนื้ออะไรคุณแปลกๆ
อะไรของมึงเนี่ยเต่า
เอางี้
คุยกันอยู่เนี่ย
อะไร
นี่ครับจะเล่าต่อ
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังต่อคือว่าการเริ่มต้นที่จะเป็นทหารหรือว่าของพี่เนี่ยนะจะต้องเริ่มต้นมาจากการเป็นพลทหารก่อนนะเป็นพลทหารเป็นหมู่ เป็นจ่าโอ้ตอนนี้พี่จึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่
ได้ถามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง ถ้าเสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะเรียนรู้รอดตายซะเรียนรู้รอดหนีไม่ตลอดมาตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็หลอดทั้งกูทั้งมึง
โอ้โห อย่าไปตบมือเขาอย่าไปตบมือเดี๋ยวจะขอมันร้องเพลงนะอย่าไปตบมือไอ้เตา มึงร้องอะไรของมึงอีกเนี่ยใครเขาขอมึง
เจ้าภาพขอ
ถ้าเจ้าภาพขอมันก็บอกเดี๋ยวฉากหน้าหนูจะร้องคนเดียวเลยไม่ต้องมายุ่งกับเขา
อะไรของมึงเนี่ยเอา
ไม่ได้จุกอก
เขาคุยกันอยู่นี่ที่คุยกันไม่รู้เรื่อง
มึงจุกอกก็ไม่
เดี๋ยวอย่าให้มีอีกเพลงหนึ่งนะที่มึง
อันนี้
ได้โดนแน่
น้องชายอย่าไปสนใจมันนี่พี่จะเล่าให้ฟังคือตอนสำคัญที่พี่ประทับใจมากที่สุดวันนั้น
ครับพี่
แม่ทัพ
กูหมดเพลงแล้วนะ
หมดเลยมันก็ต้องร้องจะร้องทำไมเหรอ วันนั้นข้าศึก
ครับ
มาประชิดติดหน้าเมือง พอดีว่าแม่ทัพก็เกิดป่วยไงไปไม่ได้พี่ก็เลยอาสาไปเป็นแม่ทัพโอ้โห เท่านั้นแหละน้องชายเอ้ยพอพี่ไปเป็นแม่ทัพนี่สู้ทัพจับศึกได้รับชัยชนะ
ครับ
กลับมาพระองค์ท่านจึงแต่งตั้งให้พี่เป็นถึงออกหลวงราชจตุรงค์ราน
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
โอ้โห
ตีให้มึน ตายตีสอนเพชรซะได้
หลายเพลงจังเลยมึง
ไหวไหม
บอกแล้วอย่าให้มีเพลงหนึ่งให้เต่าพูดไม่รู้เรื่องได้ไง
ไหวไหม โอ้เต่ามารางวัลโอ้
รางวัลครับ ขอบคุณครับนี่ครับ
เดินไหวไหมเดินไหวไหม
แม่คนนี้แน่เลยขอเพลงนึงอ่ะ
เด็กก็เป็นเจ้าภาพครับที่หาไปแสดงที่จังหวัดพิษณุโลกครับนี่วัดผู้ใหญ่ครับ
อ๋อมาสามคน
นี่ครับบอกจะกลับกรุงเทพแล้วรู้ว่าศรรามแสดงที่นี่
ครับ
ขอบคุ
เฮ้ย
ณ
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
ขอบคุณครับ